สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันในแมปทุ่งเหม็นเน่านะครับทุกคนวู้ฮู้ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะโอเคเกมนี้เราเจอตัวอ้วก กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับแล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเคพอเราปั่นไฟครบห้าเครื่องเราก็เปิดประตูทางออกนะครับทุกคน หาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า ปึ๊บตัวอ้วกซะด้วย มาพร้อมกับล็อกเครื่องเป็นเรื่องปกติโอ้โหเจออุ๊ยโอ้โหโดนพิษเลยเรา ติดพิษแล้วเวรแล้วไง อ่าเราเจอหรือเปล่า ไฮ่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 ตรงนี้เพื่อนตรงนี้เพื่อนมา มาเลยครับมาเลยครับวู้ฮู้ มาถึงก็จุกเลยจัดไปเลยไม่ขี้เกียจปั่นไฟพอดีนะแล้วปั่นไฟก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเคไล่เราไล่เรายาวๆเฮ้ยอย่าบอกนะโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายและอะไรเนี่ยอยากเล่นด้วยอ่ะโอ้โห ตามครับต้องตามครับผม ต้องตามครับตามตื้อครับผม เขาไม่รักก็ต้องตื้อนะครับวู้ฮู้ เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว อันแน่ อันแน่ งงงงเพื่อนจุกได้ด้วยสุดยอดไปเลย ล้างเลยครับล้างเลยครับผม ล้างต่อหน้าต่อตาเลยดีกว่าให้เก็บอ้วกแดงแล้วก็ไล่จะได้โหดๆสนุกสนุกนะครับวู้ฮู้ ล้างแล้วนี่เราสามารถล้างอ้วกได้นะครับ ถ้าเราติดอ้วกครบจำนวนที่เขากำหนดให้ก็จะโจมตีหนึ่งทีนอนนะครับไม่สามารถฮิวได้ด้วย โอเคเราหาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า น่าจะมีเครื่องอยู่แถวนี้นะนี่ไงเจอแล้ว มีเครื่องอยู่ตรงนี้จริงด้วยเราปั่นไฟอุ้ยล็อกเครื่องโอ้โห ว่าจะปั่นไฟสักหน่อยเจอล็อกเครื่องแบบนี้ไม่ค่อย work กันเนี่ย โอเคโอเคนี่ไงเจอเพื่อนแล้ว น่าจะรุมปั่นไฟเครื่องนี้ได้โอ้โหแต่เครื่องนี้ก็ล็อกเหมือนกัน เวรแล้วไง ทำไงดีเพื่อน วิ่งทั่ว map แล้ว มามามาเครื่องนี้กันก็ได้ เครื่องนี้ติดอ้วกหรือเปล่าดูหน่อย โอ้โหเลอะอ้วกด้วย นี่มาแล้วไงคนพ่นอ้วกมาแล้ว ของจริงของจริง มาแล้วมาแล้วเออชื่อไม่โดน ไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับวู้ฮู้อะไรครับอะไรครับ แม่เรากระโดดหน้าต่างสินะจัดให้ จัดให้ตามนั้น จัดให้ตามนั้นครับวู้ฮู้ ยังไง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  ฟื้บฟื้บฟื้บบนก่อนรัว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  ฮันเน่ดักทางซะด้วยฮันเน่รู้เรื่องของจริงของจริงเอ้ยชื่อ ไงครับยังไงครับ อ้วกอะไรครับผมทำอะไรครับได้หนึ่งเครื่องแล้วตอนนี้ ยังไงยังไงทั้งวันนะแบบนี้ทั้งวันนะ แน่ทั้งวันยังได้ สนุกเลยสนุกเลยเรา สนุกเลยแบบนี้ไม่ติดอ้วกด้วยบอกก่อนไม่โดนอ้วกครับอ้วกไม่โดน เฮ้ย จากไปแล้ว จากไปแล้วมาต่อน้องมาต่อ วู้ฮู้ไม่โดนไม่โดนอ้วกนะครับ ฮะเน่จากไปอีกแล้วแล้วก็มาอีกแล้วล่ะ ไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะครับ ฮะเน่ยังไงต่อกระทืบเครื่อง กระทืบ กระทืบแล้วไง มาน้อง มาน้อง เฮ้ยโดนแล้วโอ้โหอ้วกครึ่งหลอดสุดสุดจริงคนนี้สุดจริง เฮ้ยกระทืบ กระทืบแล้วยังไงยังไง ยังไงครับ โอเคไม่ไล่เราเราไปล้างอ้วกดีกว่าแล้วก็ไปเล่นต่อนะทุกคนนี่ไงเราติดอ้วกครบที่เขากำหนดแล้วซ้ายนะครับดูจากซ้าย โอเคเราล้างอ้วกได้นะแล้วฆาตกรจะมีอ้วกแดงนะครับจะอ้วกได้ไกลขึ้นแล้วก็เป็น on hit นะครับทุกคน โอเคจัดไปเลยเป็นหนึ่งฮิตนะ จัดไปเป็นหนึ่งฮิตเลยเพิ่งปั่นไฟแล้วด้วยโอเคเพื่อนสวยงามมากเครื่องตรงนี้ก็มีอ๋อเสร็จแล้วโอเค เราไปหาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า ว้าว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 ตรงไหนแล้วเนี่ยเอ้ยชึบตรงนั้นมีเห็นเลยเห็นเลย อุ้ยตรงนี้ก็มีโอเคเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วยช่วยกันปั่นเลย จัดไปจะเร็วขึ้นนะนี่ไงได้เครื่องแล้ววู้ฮู้ สวยงามมากฆาตกรก็มาเลยไงโอเคมาเลยมาเลยมาเลยมีเข้าตู้หนึ่งคนครับผม เฮ้ยอ้วกร้อยเมตรเฮ้ยอ้วกแดงโอ้โห ของจริง ของจริงครับ ยังไงครับผม เฮ้ยล้มแล้ว อุ้มไหม หันหน้ามาทางนี้น้อง ชิว ชิวส่องไฟไม่โดนปิ้วๆเลยนะ เมื่อกี้เราเจอเพื่อนอยู่แถวนี้หนึ่งคนนะเหมือนจะเข้าตู้และแอบในตู้นะไม่รู้ออกมายังอ๋อนี่ไงออกมาแล้วหิวนะครับ สุดยอดไปเลยครับผม แอบเนียนมากเพื่อน มีผู้บรรลุก็โดนแล้วไงดูจากซ้ายนะครับเพื่อนโดนไล่อยู่โดนแขวนด้วย ถ้าเพื่อนโดนไล่ตรงซ้ายมือจะเป็นรูปกระดิกนะครับเหมือนขาแมงมุมกระดิก โอเคเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าให้คนนี้ไปช่วยแล้วกันนะเราไม่อยากติดอ้วก แล้วเราก็ปั่นได้สองเครื่องแล้วตอนนี้เราหาเครื่องที่สามกันเลยดีกว่า ฟืบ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  หาเครื่องปั่นไฟกันเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเจอเครื่องแล้วด้วยโอ้โหติดอ้วกจนได้ โอ้โหไม่อยากติดอ้วกเลยนะครับ ฆาตกรไล่ใครโอ้นั่นไงไล่เพื่อนจริงด้วยดูจากซ้ายนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปกระดิก โอเคเป็นขาแมงมุมกระดิกนะแปลว่าโดนไล่อยู่นะแบบนี้ ปั่นเครื่องช้าเหมือนกันนะเนี่ยดูจากทรงแล้ว แล้วก็ทำอะไรต่อล่ะ ไล่ต่อยาวๆ เพื่อนจุกโหดมาก เรียบร้อยล้มแล้ว ล้มอยู่ไกลเหมือนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปัดไฟยาวๆผู้บรรลุจุดบูนหรือเปล่าจุดหรือแกะ โอเคแขวนแล้วด้วย ไม่มีใครมาช่วยเราปั่นไม่เป็นไร spacebar ไปก่อนนะครับ ยังไงครับไล่ใครต่อครับผม โอเคเพื่อนมาช่วยปั่นแล้ว จุดอ้วกนะเพื่อน สวยงามได้หนึ่งเครื่อง แล้วก็ค่อยไปช่วยกันดีกว่า เฮ้ยแต่ไล่เพื่อนคนนั้นแล้วเราไปช่วยก่อนดีกว่า ไม่ได้แล้วเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล้มสองแล้วงานหยาบ อ่าตรงนั้นมีที่ล้างอ้วกด้วย สวยงาม สวยงามครับเจอเราครับผม หมายก้อนแล้วไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้วกแดงโอ้โห ของจริง โดนเลย ขอก็อยู่ตรงนี้ด้วยแขวนแล้วด้วยเราหนึ่งเฟสแล้ว เวทแล้วไง อยู่ตะขอสองคนครับ เครื่องเหลือสามสองเครื่องโอเคดูจากซ้ายนะครับเป็นเครื่องลูกปั่นไฟนะครับสองเครื่อง ถ้าเราปั่นไฟครบมันก็จะเป็นลูกคนวิ่งนะครับเป็นทางออกเปิดประตูทางออกทางออกจะมีอยู่สองทางนะครับ โอเคเพื่อนล้มแล้วอีกคนนึง คนนี้มาช่วยเราแล้วโอเคสวยงามมากเพื่อนขอบใจ ฟืบเรียบร้อย ไปช่วยคนอื่นต่อเลยดีกว่าคนนี้ตกเฟสนะโอ้โหน่าเสียดายมากเลย ตกเฟสได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีคนช่วยเลยน่าสงสารจ้า โอเคเราช่วยแล้ว โอเคสวยงามล้างอ้วกก่อนขอล้างนะครับตรงนี้นะครับ เฮ้ยเก็บอ้วกแดงอีกแล้ว my god นี่คือเสียงของอ้วกแดงนะที่ดังปิ้งเมื่อกี้ โอเคมาอ้วกแดงก็อ้วกแดงน้องอยากเจอมานานแล้วล่ะ นี่ติดอ้วกหรือเปล่าไม่ติดโอเคปั่นไฟได้ คือจะเสร็จแล้วด้วย ปึ๊บ ยังไงแทงหลังหนึ่งคนโอเคสวยงาม แล้วปั่นระเบิดเลย ฮึบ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 ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ ไม่มีใครลงไปช่วยผู้บรรลุเลยอะเราเองละกัน ผู้บรรลุผมมาแล้ว เราจะไปช่วยนะครับต้องช่วยเพื่อนนะครับโดนแขวนห้องวีด้วยเป็นไง ของจริงทันเป้าก็ไม่รู้นะเนี่ย มาแล้ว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 ทัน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  แน่นอนอยู่แล้ววู้ฮู้ สวยงามมากขึ้นข้างบนเพื่อน ไปครับไปให้ไกลจากตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้มันอันตราย ปุ๊บกระโดดแล้วแล้วเราก็ติดอ้วกจนได้ไง โอเคเพื่อนคนนั้นโดนแล้ว เฮ้ยห้าเครื่องแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว ถ้าเครื่องนี้ปลดเมื่อไหร่ก็โอเคแล้วนะ เอาแล้วไงเพื่อนคนนั้นรอดไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วแล้วก็เก็บอ้วกแดงแล้วไง เรามีอ้วกตรงนี้เราล้างเลยดีกว่า เพราะฆาตกรมีอ้วกแดงนะอ้วกแดงมันทำให้อ้วกไกลขึ้นนะ โอเค รอสู่สุคติแล้วคนหนึ่งนะครับ สู่สุคติแล้วหนึ่งคน เสียงจะมาทางนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยมาแล้ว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  นี่ นี่ ไม่เห็นเราซะด้วย ไม่เห็นนะดีแล้วเราจะได้จุก มาไม่เห็นเราดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องจุกเราจะต้องจุกอะไรล่ะมั่วแล้วเรา เฮ้ยว่ามาก่อนเลย แบบนี้แล้วกันนะ จะบอกนะว่ารู้ มันรู้ ไอ้กอดเอ้ยชึบโอ้โหติดอ้วกเวลาไง เวลาไงเวลาไงเวลาไงวู้ฮู้ กระโดดไปก่อนหนึ่งสเต็ป ไม่ไล่ซะด้วยไล่เว้ยไล่เว้ยไล่เว้ย ไล่แล้วไล่แล้ว เฮ้ยชึบเขานี่ก่อนครับมาครับมาครับ เล่นกับพี่น้องโอเคสวยงาม กระทืบ มากระทืบ กระทืบหรือเปล่าไม่กระทืบซะด้วย ไม่กระทืบซะด้วยอุ้ย อ้วกรัวๆยังไงไม่กระทืบก็วนตรงนี้นะเพื่อน โอเคมาแล้วอ้อมมาด้วยอ้อมซะด้วย ฮะแน่ เฮ้ยชึบยังไงครับ ยังไงครับผม มีเครื่องอยู่ตรงนี้นะเพื่อน เฮ้ยไล่ยาว เราปั่นดีกว่า ต้องปั่นต้องปั่น มาอีกแล้วเดี๋ยวหาไปก่อน หนึ่ง step ครับ หนึ่ง step ก่อนเลยครับ แล้วยังไงครับผม ไล่ด้วยหมาน้องเล่นกับพี่บ้านเล็ก มาเลยวู้ฮู้ เฮ้ยรู้มาก เฮ้ยล้มแน่ ดูจากทรงแล้ว เฮ้ยไม่ไล่โอเคสวยงามไม้บ้านเล็กยังอยู่นะ โอเครู้เรื่อง เอาผู้บรรลุทำไมทำอย่างนั้น ผู้บรรลุเรารอดไม่รอดแล้ว ตัวดึงหลังซะด้วย ไอ้ก้อนแล้วไง ถ้าใครจะทำหน้าที่ปั่นไฟแล้วเนี่ย เฮ้ยเราต้องไอ้นี่ก่อนฟื้นฟูก่อนไม่งั้นเดี๋ยวร่วง ผู้บรรลุจากไปแล้วนะ ตอนนี้ มีที่ให้ล้างอ้วกเยอะแยะเลย เราล้างอ้วกตรงบ้านเล็กดีกว่า ตรงนี้เลย ไม่งั้นอาจจะมานะดูจากทรงแล้ว มาแล้วจริงด้วย สวัสดีครับ เรียบร้อยสองคนกับหนึ่งเครื่อง แล้วเพื่อนจะมาช่วยเราหรือไม่ มาติดตามรับชมกันเลยวู้ฮู้ ปั่นไฟอย่างยาวๆด้วยนะหนึ่งคน โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเครื่องได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชื่อ skill check ไม่มีทีท่าว่าจะลุกมาช่วยนะครับทุกคน ดูจากทรงแล้วน่าจะปั่นยาวๆแต่เราปล่อยเพื่อนลงท่อได้นะ ปึ๊บ ฆาตกรก็ไม่ไปหาเพื่อนนะเนี่ยเฮ้ยไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเพื่อนโดนไล่ ถ้าโดนไล่ก็จบกันนะเพื่อน ผู้มีใจมาช่วยของจริง สวยงามมาก เอาแล้วไงเอาแล้วไง มาแล้ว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 แล้ว เข้ามาแล้วด้วย ลงมาหรือเปล่าลงมาแล้วโอ้โหของจริง มาพร้อมกับฆาตกรซะด้วย my god ขอบใจเพื่อน ที่สุดในวงการ อะไรครับอะไรครับอะไรครับพี่มีทางหลังครับน้อง มีทางหลังครับน้อง เฮ้ยมาตีเพื่อนแล้วเพื่อนบอกให้ครับ บอกให้ครับผม มันไม่ไล่เราอ่ะมันไล่เพื่อน เฮ้ยหมายบ้านเล็กไปแล้วเหรอ โอ้เพื่อน น่าเสียดาย สวัสดีครับเจอกันแล้วนะ วู้ฮู้ ฮันเน่ ฮันเน่ไม่โดน ไม่โดนนะครับ อ่ะแต่เรามีแทงหลังอยู่แต้มจุเราก็เต็มแล้วด้วย ของจริงอุ้มเราก่อนเลยน้อง มา ฟืบปิ้วนี่ไงแทงหลังไปก่อน แทงหลังไปก่อนแล้วจากไปแล้วฉีกไงเราต้องฉีกไง โอเคก้าวข้ามความเจ็บปวด พูดชึบเอาโหดจะ Dead Hard ก็ไม่ออก ไม่รอดแล้วล่ะไม่มีใครรอดเลยจากการปั่นไฟที่ตั้งใจมาอย่างยาวนาน เป็นการไม่รอดแล้วไง โอเคโอเคเอาลงห้องวีซะด้วยไง สุดยอดไปเลยฆาตกรตัวนี้เก็บสี่นะครับเล่นเก่งเหมือนกันนะ เฮ้ยเกือบหลุดเฮ้ย โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย